เอา สนุกหมดแล้วครับเสี้ยนนุกับ <laughs> เสี้ยนหนุ่ย <laughs> สนุกหมด ปอดปอดอยู่นี่หลายยกแล้วเบิ่งว่าสิได้ยักโตป่าครับหมดอยู่นี่ปอดปอดครับเสี้ยนหนุ่ยกับเสี้ยนหนู <laughs> หมดโอ้หมดโดนคักอยู่สัวสิได้ <laughs> เออเสี้ยนหนู โอ้รุ่นนี้มัน จักโลแล้วมันแปดสิบ <laughs> ตัวใหญ่ครับอีกทีปื๊ดหมดคักๆเอ้า สามตัวครับ หมดซอยกัน เสี้ยนหนุ่ย โอ้คุ้มค่าหมดด้วยดอกตัวใหญ่
เดี๋ยวผมจัดการก่อนก่อนก่อนจะไม่ไม่ไม่ยืด โอ้โหเดี๋ยว วัดเก่าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาสอนเราเนาะไม่ไม่
โอ้หลายตัวครับ หลายตัวหลายตัว <laughs> หมดเต็มเต็มครับมีแต่พุงหมด ป่าก็อยู่กับหิน
พูดกันเรื่องว่าเลยนะ
ได้อีกบ่มันสิขาดอีกตัวใหญ่ ตัวซ้ำใดเท่าละครับ ตอนนี้ยังเหลียวเห็นตัวปลาครับ รุ่นซอยเล่า เราได้แต่ห้อง <laughs> เราได้แต่รุ่นครับ <laughs> สิยังบ่ เอาเอาใจซอยครับ เออตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอา ก็ได้ดีครับ สะดุ้งครับมีแหไปกวนป่าใส่สะดุ้ง <laughs> เอา ซอยกันหาครับ
นักตำรวจได้ครับ
เฮึบเฮึบรุ่นซอยกัน ครับ ตอนนี้ก็ ทั้งแหทั้งแพทั้ง นี่แหละครับกำลังเจ้าหาป่าครับ ไล่ป่าซอยกัน ไปใส่ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นครับรุ่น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  โอ้ เออใครอยู่เมื่อกี้วันเปิดเพลงพญาม <laughs> ผู้ใหญ่บ้านใครอยู่ลบเปลี่ยนแล้ว เอายังรุ่นต่อครับรุ่นต่อ เอาเหียกับมุดพ่อเหีย แต่ว่ากันรุ่นรุ่นแพะทั้งสะดุ้งกันครับพี่น้อง ใจยาวๆจังหน่อย โอ้ใจเย็นครับพี่น้อง ไปศพแล้วผมส่ง
คันออกได้ก็คือออกได้น้ำขังหิน มันอยู่หินไหม ฮะ กูเห็นเลยเห็นตรงที่เดี๋ยวลงไปเห็นอยู่ตรงนี้ เห็น
มันทางออก ปลาอีสบปลานวลจันทร์ใหญ่ครับ เอาหมดซอยกันละทั้งแพร่ก็ได้
หินแหมันเปิดอยู่สูงเลย ไม่ยังเสียดายเลยว่าใครจะลงออกที่แหลกจ้ะ
ยังเหลือบ่ยังเหลืออยู่ครับ เออตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ ไปแล้วออกของไผ่บุ <laughs> ไปแล้ว แต่ว่าสะดุ้งยังบ่สะดุ้ง สะดุ้งยังบ่ เหลือไหมเหลือไหม เหลือไหมครับ โอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ใจเย็นอยู่ โอ้ยปลาอีสบอีหลีพี่น้อง บุยขึ้น มีเถอะนั่นในตัก เอาเรียบร้อยอู้ โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เพิ่นมาหาซื้อปลาติ <laughs> เพิ่นมาหาซื้อปลา
โอ้ยมีแต่หิน แต่หิน
เอาหมดผู้หมดกับหมดว่าท่านแล้วอยู่ครับ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วสะดุ้งยังว่าบ่ได้ เอา สนุกหมดแล้วครับเสี้ยนนุกับ <laughs> เสี้ยนหนุ่ย <laughs> สนุกหมด ปอดปอดอยู่นี่หลายยกแล้วเบิ่งว่าสิได้จักตัวป่าครับหมดอยู่นี่ปอดปอดครับเสี้ยนหนุ่ยกับเสี้ยนหนู <laughs> มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ จักตัวนะจักตัวนะคุ้มค่าหมดโยนนะ สามตัวเลย
โชว์โชว์โชว์
คุ้มค่าหมดเลย เส้น
หมดอยู่
ถือเหียเส้นโนติ โอ้มันมันมัน มันหลายตัวแต่วันออกหมดโอ้หมดโดนคักอยู่สัวที่ได้ เออเส้นหนู โอ้รุ่นนี้มัน จักโลแล้วมันแปดสิบ ตัวใหญ่ครับอีกทีปื๊ดหมดคักๆเอ้า สามตัวครับ หมดซอยกัน เสี้ยนหนุ่ย โอ้คุ้มค่าหมดด้วยดอกตัวใหญ่ ตัวใหญ่แห้ง แหดีครับแหดีเติบ
ค่าหมดอยู่เตียงที่คุ้มค่าหมดอยู่
<laughs> ตัวรุ่นนี้
ก้อนหินไม่ได้ไงอยู่หัน